แม่แอฟ ทักษอร ฉลองวันเกิดน้องปีใหม่ ล่องเรือชมวิวเจ้าพระยา ภาพนี้มีความสุขมากๆ เป็นคู่แม่ลูกขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่ของคุณแม่แอฟ ทักษอร และลูกสาวน้องปีใหม่ ที่ยิ่งโตก็ดูเหมือนดีกรีความน่ารักความสดใสของน้องปีใหม่จะพุ่งแรงขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ส่วนคุณแม่แอฟก็ดูสดใสขึ้นตามวัยของลูกสาวเช่นเดียวกัน และล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องปีใหม่ งานนี้คุณแม่แอฟก็ได้รวมตัวครอบครัวฉลองปีใหม่ให้กับลูกสาว อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา พาครอบครัวไปล่องเรือ ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืน โดยโพสต์ของคุณแม่แอฟระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เมื่อวันปีใหม่อากาศดีเลยพาเจ้าของวันเกิดล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง ซึ่งงานนี้คุณแม่แอฟก็ได้โพสต์ภาพและคลิปบรรยากาศที่น่าประทับใจมาฝากแฟนคลับให้ได้ดูกันเต็มเลยค่ะ ตามไปชมคลิปและภาพบรรยากาศกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นแต่ฟัน ไม่เห็นแต่ฟัน มีอีกคู่หนึ่งนะคะ คู่นี้ ตลอด มีอีกคู่หนึ่ง ยายก็มา เมาหรือเปล่าเนี่ยเมา The morning, I love you in the night. Love you in the night. La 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 la, mommy.
ตัวใหญ่จังเลย ตีเข้ามากันใหญ่เลยลูก